ลายม่านฟ้าข้ามมาพบกัน
อุ๊ย คุณหลวง มารอมานีทุกเช้าเลยเหรอเจ้าคะ เอ๊ะเมื่อคืนตอนมาถึงคุณหลวงก็มารออยู่หน้าห้อง มารอมานีบ่อยเหรอเจ้าคะทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลยเนี่ย
ต้นไม้แถวเนี้ยเพลี้ยมันลง
คุณหลวง รักต้นไม้ชิมิ
อะไรนะ
คุณหลวงรักต้นไม้ชิมิชิมิ คุณมณีว่าคนเมืองลับแลเขาพูดชิมิชิมิเจ้าค่ะ
คุณประโยชน์อยากให้สอนภาษาอังกฤษแต่ว่าม้วนเนี่ยอยากให้สอนภาษาเมืองลับแล ชิมิชิมิ
เกิดชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนเมืองลับแลชิมิชิมิ
เป็นเทวดาเป็นเทพธิดากันให้หมดเลยชิมิชิมิ
ชิมิชิมิเจ้าค่ะ
ชิมิชิมิเจ้าค่ะคุณหลวง เอ้า คุณหลวง
ไม่ใช่
นี่แกงอะไรอ่ะ
แกงเปิดเจ้าค่ะ
อุ้ยแปลว่านี้ล่ะ
แกงหยวกกล้วยอ่อนๆเจ้าค่ะหวานดีนะเจ้าค่ะ
ฉันนึกว่ามีแต่หมูที่กินหยวกกล้วยซะอีก
ดี จะได้อ้วนเท่าหมูบ้าง
พอถึงหน้าดอกสโหนคุณหญิงท่านก็จะเก็บดอกสโหนมาทำขนมขี้หนูนะครับ ดอกสโหนเนี่ย เอาไปทำแกงส้มก็หอมนะขอรับ เออจริงสิ คุณมณีขอรับ คุณมณีเคยกินด้วงสโหนไหมขอรับ
ด้วง นี่เป็นแมลงเหรอ
ด้วงเนี่ย เขาจะเอาไปแช่หัวกะทิ พอแช่ได้ที่แล้วเอาไปทอดกรอบ พูดแล้วน้ำลายไหล เคี้ยวเข้าไปนี่มันย่องเชียวขอรับ
โอ้เดี๋ยวนะด้วงที่เป็นตัวแข็งๆที่เป็นหนอนน่ะเหรอครับ
ตัวขาวๆ เขาไม่เรียกหนอนคนละอย่างกัน
อุ้ย ไม่ไหวหรอกมั้งเจ้าคะ นี่เหรอเจ้าคะ จดหมายจากมิสเตอร์จอห์น
คงเป็นเอกสารสำคัญพอควร เพราะว่าหลวงเจนพาณิชย์ กำลังนำไปส่งที่ท่าเรือด้วยตนเอง
ฮะ นี่ ทำไมมือเป็นแผลเจ้าคะ
นี่ปล่อย
ไม่ปล่อยคุณหลวงบอกมาก่อนไปทำอะไรมา
ปล่อย
คุณหลวง
ก็เพราะเอกสารฉบับนี้แหละขอรับ คุณหลวงอ่ะถึงกับไปท้าตีท้าต่อยกับหลวงเจนเลยนะขอรับ
ไอ้ครับ
ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจขอรับ
คุณหลวงเจ็บมากหรือเปล่าเจ้าคะตรงนี้เป็นแผลตรงไหนหรือเปล่าเจ้าคะ
โอ้ยคุณมณีขอรับไปถามหลวงเจนเถอะขอรับ <laughs> คุณหลวงอ่ะเตะหลวงเจนถีบหลวงเจนตกน้ำตกท่าตกสะพานเลยนะขอรับ <laughs> กินน้ำใบบัวบกสัก3 คุ้งไม่รู้จะหายหรือเปล่า อุ้ย ขอโทษขอรับขาไม่ได้ตั้งใจ
แล้วนี่ กินยาหรือยังเจ้าคะ
โอ้ยจะไปกงไปกินอะไรกันอยู่ยาประคบ <laughs> ยากินยาทาวางอยู่นู่นไม่แตะเลยขอรับ <laughs> อุ้ยขาบขอโทษขาบไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจไอ้ขี้โกหกแหมกันล่อนเป็นปลาไหลเลยทีเดียว คุณหลวงไม่ต้องเจ้าค่ะเดี๋ยวนางม้วนจัดให้เจ้าค่ะ
อุ้ยอุ้ยอีม้วนเจ็บนะเดี๋ยวข้าจะขี่รถเสือให้เองซัก
เรื่องกินยาเนี่ยฉันถนัดนักคุณหลวงรอก่อน จะกินหรือไม่กินเจ้าคะ
หล่อนวางลงเถิด ฉันไม่กินก็คือไม่กิน
ก็ไม่เห็นจะยากอะไรก็แค่ถือยามาไว้ในมือ แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนตัก
เฮ้ยนี่หล่อน ลงไป ลงไป
จะกินหรือไม่กินเจ้าคะ
ว้าย คิดไปอะก็อิจฉาคุณหลวงเหมือนกันนะเนี่ยเป็นผู้ชายแต่อายหน้าแดงเชียว
คุณหลวงอายแต่ว่าอีฉันไม่อาย ตกลงว่าจะกินหรือไม่กินเจ้าคะคุณหลวง อ่ะแล้วนี่ที่ประคบใช่ไหมเจ้าคะมาเอามือมาเร็วเดี๋ยวประคบให้ เอามือมาเร็วคุณหลวงเอ๊ะกลัวจังเลยเอามือมานี่คุณหลวงไม่ได้จะประคบให้
ไม่
เอามือมานี่คุณหลวง
อยากได้มือใช่ไหม
เอามือมาหน่อยคุณหลวงนี่
ตีนะ
คุณหลวงแค่หัวทำไมอะเจ็บนะคุณหลวงอะ
เอามานี่ เสร็จแล้ว พอใจหรือยัง
พอใจแล้วเจ้าค่ะ โอเคไหมมวนโอเคไหมค่ะ
เคเจ้าค่ะ
อะไรครับ
โอเคให้ม้วนสอนเลย
นี่ นี่นี่
คุณมณีขอรับคุณมณี ท่านเจ้าคุณมาวันนี้แน่แล้วขอรับ
ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณไหนล่ะ ท่านเจ้าคุณวิสาร เจ้าคุณท่านจะมาถึงเมื่อไหร่เจ้าคะ
ผู้หญิงไม่ถามถึงการมาของผู้ชาย
งั้นคำว่า appointment จะมีไว้ทำไมเจ้าคะ
อย่าว่าแต่กุลสตรีไทยเลย เลดี้ของฝรั่งก็ไม่ควรทำ
จะต้องให้ฉันบอกอีกกี่ครั้งว่า ฉันมาจากพศเท่าไหร่
เวลาท่านเจ้าคุณมา ควรใช้คำแทนตัวเองว่าอีฉันไม่ใช่ฉัน คำลงท้ายเจ้าค่ะ เวลาท่านเจ้าคุณพูดอย่ายอกย้อนอย่างนี้ล่ะ
เจ้าค่ะ
วันนี้ฉันไปทำงานแล้วต้องรีบหวนกลับบ้าน ทันทีที่ส่งคนไปเชิญ ท่านเจ้าคุณก็รีบฝากให้คนมาบอกว่าจะเร่งทำงานให้เสร็จแล้วรีบมาทันที ตอนนี้คุณแม่ก็เร่งทำกับข้าวเตรียมที่ทางต้อนรับท่านเจ้าคุณอยู่
ท่านเจ้าคุณมาถึงแล้วเจ้าค่ะ
มาเร็วกว่าที่คิด หล่อนอย่าเพิ่งออกไปล่ะ รอให้เรียกก่อน
จะไปคอยที่ห้องเจ้าค่ะ